คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน แอบรักกันเรื่อยไป ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีงดงามไม่ใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจให้กัน ต่อไป สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝันแอบรักกันเรื่อยไป ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝันแอบรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจกัน ต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต ขออุปกรณ์หน่อยได้ไหมครับ เพลงต่อไปเป็นเพลงของผมเองครับ มีชื่อว่า ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหมครับ มันคงจะธรรมดาที่เธอนั้นทำดีกับใคร ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนสำคัญ เธอคงรำคาญฉัน มากใช่ไหม ขอโทษเธอจริงๆที่ฉันเข้าใจผิดไป ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ผิดที่ฉันคนเดียวใช่ไหม ที่เก็บเอาไปคิดว่า เรารักกัน แค่บอกว่าเธอไม่เคยรัก กัน มันอาจเป็นบางเวลาที่เธอเผลอเข้ามาใกล้กัน แต่ทำไมฉันคิดไป มากมาย ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม บอกกับฉันคำเดียวฉันพร้อมเข้าใจ โอ้ แค่บอกว่าเธอไม่เคยรักกัน ตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ผิดที่ฉันคนเดียวใช่ไหม ที่เก็บเอาไปคิดว่าเรารักกัน แค่บอกว่าเธอไม่เคย รักกัน ไม่เคยรักกัน ขอบคุณครับ
ไบรท์วชิรวิชญ์ครับขอเสียงปรบมือดังได้ โอ้โห ทักทายแขกผู้มีเกียรตินิดนึงครับน้องไบรท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมฮะ
ครับสบายดีครับก็ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้
ก็เห็นว่าตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วเป็นนักแสดงที่งานแน่น
ใช่ครับตื่นเช้าแทบทุกวัน โอ้ครับ
แน่นสวนกระแสจริงๆคนอื่นเขาไม่มีงานกันนะทำไมตัวเองมีงานอยู่คนเดียวทุกวัน
แน่น จะเป็นความโชคดีของผมนะครับ
จริงๆเป็นนักแสดงที่งานแน่นจริงๆคุณผู้ชมทีนี้เมื่อสักครู่นี้ร้องเพลงจบไปแล้ว
ครับ
สองเพลงโอ้โหร้องเพราะมาก
ขอบคุณครับ
ทำไมเลือกสองเพลงนี้มาร้องในงาน
จริงๆอย่างเพลงแรกก็เป็นเพลงที่ผมชอบร้องในคาราโอเกะอยู่แล้ว <laughs> ผมชอบเพลงพี่เป๊กอยู่แล้วครับไม่มีใครรู้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้หยิบมาร้องเท่าไหร่วันนี้เลยอยากจะร้องให้ฟังกันครับ
ไม่มีใครรู้คือไม่มีใครรู้ว่าเราร้องเพลงนี้ในคาราโอเกะ
ครับ
อ๋อชื่อเพลงนะ
ชื่อเพลงครับพี่
อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงของเราเอง
ใช่ครับ
นะฮะก็มีความหมายอะไรเปล่าถึงเอามาร้องในวันนี้
จริงๆ คิดรู้สึกว่าไม่ได้ร้องนานมากๆ คือร้อง มีเพลงอยู่ สามเพลงครับสองเพลงที่สองเพลงอื่นร้องบ่อยแล้ว
ครับ
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเอาเพลงใหม่ๆมาร้องให้ฟังบ้าง
เลยเอาเพลงนี้มาร้องนั่นเองนะฮะ
ครับ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนเจอหน้าไบรท์แบบตามสื่อต่างๆเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ครับ
พี่เนี่ยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเข้า Facebook อ่ะไบรท์มาอีกแล้วไบรท์มาอีกแล้ว
Lazada 33ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือแบบเจอแบบกระหน่ำมากจริงๆโอ้โหแล้วก็วันนี้ได้มาเจอตัวจริงกันแล้ว
ครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยกันนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของเมกาแคมเปญ
ครับ ครับ
ของ Lazada แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆดีใจมากๆครับที่ Lazada แบบให้โอกาสผมมาร่วมแคมเปญนี้ครับเพราะว่าจริงๆผมก็ร่วมแคมเปญกับ
ครับ
Lazada หลายแคมเปญแล้วครับซึ่งแคมเปญนี้ก็สนุกดีครับเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวันนั้นถ่าย TVC ไปก็ได้ลองทำอะไร ที่ไม่คิดว่าจะได้ทำเช่นเต้นออกโฆษณาอะไรอย่างนี้ครับก็ <laughs> สนุกดีครับสนุกดีครับ สนุกดีครับ
อันนี้ความคิดคุณธารดีหรือเปล่าฮะที่มาเต้นอย่างเงี้ยฮะน่ารักดีน่ารักดีแฟนผมก็ไปเต้นตามเลยอ่ะ
แน่นอนครับผม
ทีนี้ น้องไบรท์งานเยอะจริงๆ
ครับ
เห็นทีมงานบอกว่าทำงานทุกวันเดี๋ยวเสร็จก็จะไปต่อที่อื่นอีก
ใช่
แล้วแบบนี้เวลาอยากได้ของอะไรเอาเวลาที่ไหนช็อป
โอ้โห ไม่ยากเลยครับคือถึงเราจะไม่มีเวลาเรา add to cart ไว้ก่อนเลยว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราก็เก็บคูปองให้เรียบร้อยเก็บ Lazada โบนัสใดๆคือจริงๆมันเก็บง่ายมากครับแล้วพอถึงเวลาที่มันลดปุ๊บเราก็จะได้สินค้าในราคาที่แบบคุ้มค่าที่สุด
อ๋อคือเอาสินค้าใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ใช่ใช่คือเราเตรียมไว้ก่อนเลยพอถึงเวลาเราแค่กด จ่ายเงินอย่างเดียวเลยครับ
ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย ผมรอเที่ยงคืนครับแล้วผมค่อยซื้อหยิบใส่ตะกร้าแล้วผมก็กดจ่าย
<laughs> เลือกก่อนได้ครับเลือกก่อนได้ครับ
ของหมดแล้วฮะ ไม่ทัน
<laughs> แต่เขาลดเยอะจริงๆเอาคนเขาแย่งกันซื้อมันก็หมดเร็วครับผม
นะฮะ โอ้โหนะฮะเรียกได้ว่าสินค้าดีราคาสุดพิเศษแบบนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นถึงเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรีบไปช็อปกันด้วยแล้วก็ยังไงฝากแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับตรงนี้เลยช็อป
ครับ
Lazada 33 กับไบรท์นั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากดันแฮชแท็กกันเยอะๆ
ฝากด้วยครับ
นะครับผมได้ข่าวว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งงานสุดพิเศษจาก Lazada เล่าให้ฟังได้ไหม
ครับ ครับ ครับเย็นนี้ก็เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวเราจะมีเป็น ไลฟ์นะครับแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเพราะผมจะได้ร้องเพลงใหม่ของผมครับเพลง
ครับ
Sad Movie ซึ่งจะได้ร้องกับพี่ก๊อฟสดๆครั้งแรก
อ๋อ
เย็นนี้เลยครับ
พี่ก๊อฟไหน
ก๊อฟ Fucking Hero ครับ
อ๋อนึกว่าเบญจพล พี่ก๊อฟ Fucking Hero โอ้เดี๋ยวรอฟังเลยร้องเป็นครั้งแรกด้วย
ครับพี่ก๊อฟครับ ครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกเลยครับจริงๆผมยังไม่เคยแบบร้องกับพี่ก๊อฟแบบว่า
แบบนี้ไม่เคย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันเลยแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเต็มที่แน่นอนครับ
อ๋อ โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาร้องด้วยกันด้วยและเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ฟังด้วยแสดงว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยปล่อยเลย
ครับ ใช่ครับ สดๆครับผม ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยครับมีแค่เป็นเวอร์ชันในที่ปล่อยใน
เฮ้ย
YouTube แค่นั้นครับ
เอาเดี๋ยวรอฟังแน่นอนกี่โมงกี่โมง
ครับวันนี้
ประมาณเย็นๆใช่ไหมช่วงเย็นๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันของ
เย็นๆครับไม่แน่ใจว่าขึ้นช่วงไหนครับ
Lazada นั่นเองนะครับ 6 โมงเย็นนั่นเองนะฮะและที่สำคัญมีดีลสุดพิเศษมาฝากในไลฟ์ด้วย
ครับ ใช่ครับวันนี้นะครับ Lazada
ถูกป่ะ
มีคูปองส่วนลดมาแจกมูลค่า33,333 บาทด้วยในไลฟ์นะครับ 333
33,333บาทโอ้โห
ครับผม 33333
น่าจะ3อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> 300,000เลยอะไรเงี้ย <laughs> นะยังไงก็อย่าลืมนะครับ ได้ฟังเพลงใหม่ของน้องไบรท์ร่วมกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero ด้วยนะครับ
ครับ
รวมไปถึงดีลสุดพิเศษ 33,333 บาท ที่จะมอบให้คนที่มาดูในไลฟ์
ครับผม
ใครอยากได้ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับเอาสุดท้ายแล้วน้องไบรท์ครับ
ครับ
ฝากผลงานส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็เชิญชวนทุกคนมาช็อป Lazada กันหน่อย
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับจริงๆวันนี้โหไอวันนี้เราลดเยอะมากๆอย่างที่บอกมี Lazada Bonus ด้วยที่เป็นอันใหม่เข้ามาก็คือน่าจะคุ้มที่สุดแล้วตั้งแต่ผมร่วมแคมเปญมาเลย <laughs> วันนี้
จริง
ยังไงวันนี้ก็ฝากช็อปกันเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลง
คุ้มจริง
Sad Movie ของผมไปด้วยนะครับวันนี้ก็ปล่อยมาได้ พักหนึ่งแล้วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตาม F4 Thailand ด้วยครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
โอ้โหยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปติดตามผลงานกันได้ นี่คือไบรท์วชิรวิชญ์นั่นเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไบรท์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวรออยู่นี้สักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณภารดีอีกหนึ่งรอบ ถ่ายภาพร่วมกันบนเวที